สวัสดีครับผม วันนี้มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งงานนะกับงานแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์นะครับใน Ford Ranger คันนี้เครื่องยนต์ 2.2 ครับ อาการคือ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดแล้วนะ FC เรา ยกสไลด์มานะถึงที่อู่เลยนะครับ ปัญหาของคันนี้นะ สอบถามก่อนจาก FC ของเรานะครับ ไปทำอะไรมาบ้างนะ FC ไป หนึ่งเลยหัวฉีดไปทำมาแล้ว2นะครับ SCR เปลี่ยนนะครับ3ปั๊มติ๊กเปลี่ยนนะฮะ หัวฉีดนั้นเคยแก้ไขมาก่อนหน้านี้นะก่อนที่เครื่องยนต์คันนี้จะดับลงนะครับ ก็ ปัญหานี้นะเราใช้คอมพิวเตอร์เข้าตรวจสอบเกี่ยวกับแรงดันน้ำมันต่ำนะที่ติดโค้ดขึ้นมานะครับ ใน Ford Ranger นะ อันนี้ เราเบื้องต้นหัวฉีดที่ทำมา เรา ยก ถอดออกมานะทั้ง4ต้นเลย4หัว แล้วก็ test ให้ดูนะครับไปดูเลยหลักๆที่เราเจอของคันนี้นะคันนี้ FC ไปทำมาแล้ว แต่ไม่จบนะยกสไลด์มานะ1แบตหมด2ไดสตาร์ทเสียด้วยนะตอนนี้นะครับตอนนี้ไดสตาร์ทเป็นปัญหาไปแล้วคือต้อง ถอดไดสตาร์ทเอามาซ่อมหรือว่าเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนหรือจะซ่อมเดี๋ยวคุยกับ FC อีกทีหนึ่งนะฮะกับเคสนี้นะครับ ไปดู ที่ไม่ติดของคันนี้ไปดูที่หัวฉีดกันนะครับ ทีนี้มาดูหัวฉีดนะ ของ Ranger นะครับ3หัวนี้ ยังไม่ได้ test นะเราขึ้นแท่น test หัวที่ติดโค้ดขึ้นมาคือสูบที่3เป็นปัญหานะ แรงดันน้ำมันต่ำนะมันก็มีหลายอาการหลายสาเหตุที่มันจะเป็นได้1 SC valve 2ปั๊มติ๊ก3ปั๊ม common rail 4หัวฉีดนะครับ ส่วนปั๊มติ๊กและ อะไรเอ่ย SC valve นะ FC ไปเปลี่ยนมาแล้วนะไม่จบไม่ติดก็ยกสไลด์มานะ ทีนี้ไปดูปัญหาที่เจอ ในหัวฉีดของ Ford Ranger นะ ให้ดูนะเขาไปทำมาก่อนหน้านี้แล้วอันนี้ยังเดิมอยู่นะ นี่ ก็คือมีรอย mark ของการ ทำการเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วนะครับ มาดูนะ อันนี้ขันแน่นแล้วนะ กด test ดู เข็มไม่ขึ้นเลย คือมีการรั่วไหล ของ หัวฉีด หัวฉีดรั่วพูดง่ายๆซะอันนี้นะ กดยกดู คอยทำงาน คอยหัวฉีดทำงานได้ยินเสียงไหมครับดังแต๊ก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 นะแต่หัวฉีดไม่ฉีดแล้วเพราะว่า กักแรงดันน้ำมันไม่อยู่นะชัดเจนนะกับเคสนี้ ก็ จะลองเปลี่ยนหัวฉีดก่อนหนึ่งหัว กับหัวที่เป็นปัญหา นะครับ เดี๋ยวหัวที่ยังไม่เสียจะเทสให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับมาดู ตัวที่เป็นปัญหา เอาตัวที่ เป็นปัญหาอยู่นี่ตัวที่ใช้ได้นะของ คันนี้นะครับ ยังไงดี กด งานนะ โอ้ไปหมดเลยวะ ทำไมเสียหลายหัวยังวะเนี่ย สองหัว กดพูดเลย 1,600หัวสาม สามมาแล้ว หัวฉีดเสียหมดเลยอ่ะ อันนี้หัวสี่ หัวสี่ หัวสาม หัวสอง เดี๋ยว อ่ะ เมื่อกี้สูบที่สี่ก็เป็นปัญหา นะ ไม่ติดไม่ทำงานนะครับ ก็นี่ดู นะ นี่หัวฉีดที่ใช้ได้เราจะฉีดประมาณนี้นะครับ แต่จะฉีดมากฉีดน้อยก็ต้องตวงอีกทีนึงนะครับ แต่นี่เราให้รู้ว่าอะไรที่มันเสียนะ3 4ไม่ทำงานตัวนี้สูบที่2ทำงานนะครับ ทำงานก็คือคอยทำงานหัวฉีดยกนะครับยกก็คือการฉีดนะฮะของน้ำมันนะครับ มาดูอีกหัวหนึ่ง สูบที่หนึ่งนะ มาดูอีกหัวหนึ่งสูบที่หนึ่งนะ คันนี้เสียสองหัวเนี่ยจับเปลี่ยนทั้งสี่ต้นนี้ไหมเนี่ย <laughs> นี่นะ ดูนะ ผิดฉีดนะยกนะ นี่นะรู้เรื่องนะครับผม มาดูตัวสูบ ที่สี่ที่เราเจอต่อตอนแรกเราเทสสูบเดียวนะครับ นะ สูบที่4ที่เป็นปัญหาอีกหนึ่งจุด ก็คือคันนี้เสีย2หัวนะครับหัวฉีด มา นี่กดยก ไม่ขึ้นเลยนะครับ ทำงาน นะ จากแรงดันไม่อยู่ ไหลโจ๊กเลยนะครับชัดเจนนะฮะกับเคสนี้กับงานแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะใน Ford Ranger นะครับผมปัญหาที่เจอคือหัวฉีดเป็นปัญหานะครับมาดูนะ คันนี้ หัวฉีดเคยเปลี่ยนมาแล้วอย่างที่พูดเบื้องต้นนะครับ ก็ ปลายหัวฉีดนะมาคนละเบอร์ละตัวเลยนะครับ มาคนละเบอร์เลย เบอร์ไม่ตรง สักหัวนะแล้วก็คอยก็ ไม่ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ ต้นเรารื้อทำให้แล้วนะเดี๋ยว หัวฉีดรอเปลี่ยนไปนะแล้วประกอบแล้วก็ test นะครับ กับ หัวฉีด Ford Ranger 2.2 นะ โอ้คนดูเยอะช่วงนี้กำลังมากระแส นี่พูดออกพูดอะไรนะนี่นะจัดการได้ใหม่นะบายนะ ทั้งต้นเลยนะ จัดระบบใหม่เลยนะ test ตวงให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรนเจอร์คันนี้นะครับ ได้สตาร์ท จนร้อนนะฮะจน น้ำยาด้านในไหลออกมาเลยนะครับ ส่องดู ร้อน สตาร์ทตอนนี้มันฟรีอย่างเดียวตอนนี้เราสตาร์ทนะเฟืองตัวเนี้ย มันฟรีไปเลย ดังปิ้วปิ้วปิ้วนะคือเฟืองมันรูดนะครับ ก็เปลี่ยน ไป นะในสตาร์ทเราเปลี่ยนใหม่ เฟืองรูด จบฝานะครับ สำหรับเรนเจอร์คันนี้ อ้าวสวิตช์น้ำมันเครื่องเสียอ่ะคันนี้นะ หัวฉีดใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะไล่น้ำมันมาที่หัวฉีดแล้วรออย่างเดียวคือสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เอาสตาร์ทเลย เอาชึ่งเลยนะครับผมนี่เป็นไง ฟังเสียงฟังเสียงนะครับฟังเสียงนะครับ เสียงเคกตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ มันจะมีแผ่นซับเสียงครอบอยู่ด้านบนอีกทีหนึ่งนะเสียงก็จะเบาลงนะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวเราสตาร์ท run ไว้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบตอนนี้มันมืดแล้วนะขอพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม ไปต่อมาดูเช้านี้นะ กับงานซ่อมหัวฉีดนะตอนนี้เราใส่ แผ่นซับเสียงเข้าไปแล้วนะครับ เสียงเครื่องยนต์เงียบลงนะ เมื่อวานดังกว่านี้นะพอรันสักพักหนึ่งก็จะเข้าที่เข้าทางแล้วนะต่อไปก็เหลือออกวิ่งทดสอบนะ ดูอัตราการเร่งนะของเครื่องยนต์นะครับ ประกอบเกือบ 100% แล้วนะเหลือแค่ฝาครอบนะครับ ควันมีไหลไหม ก่อนออกทดสอบนะดูก่อนนะนี่ควันไม่มีไหลนะเบิ้ลแล้วควันก็ไม่ดำนะ เสียงเครื่องเงียบกิ๊บเลยคันนี้ กิ๊บเลยเงียบกิ๊บเลย เหลืออย่างเดียวเอาวิ่งทดสอบ มา ไปกันนะเดี๋ยวไป ดูกลางทางกลางถนนนะจะมีปัญหาอุบัติเหตุอะไรไหมนะครับ โอ้ เงียบกิ๊บเลยนะเครื่องนะครับ นะปรับคอยนะฮะสำคัญเลยนะ ปรับคอยอย่างดีนะฮะ ตวงน้ำมันอย่างดีนะหัวฉีดเปลี่ยนปลาย4ต้นนะครับ ชุดซ่อม ชุดซ่อม2ชุด นะครับ ก็ ทั้ง4หัวนะครับ ทำหมดนะฮะ ปรับเทสแล้วก็ การปรับคอยก็จะมีเครื่องมือพิเศษนะฮะก็เลย ไม่ต้องมาขึ้นมาปรับบนรถหรือว่าตั้งค่าบนรถนะฮะ เดี๋ยวนี้ เครื่องไม้เครื่องมือนะ ก็ทันสมัยขึ้นนะก็ช่วยในการซ่อม ได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะ อัตราเร่งดีมากนะคันนี้นะ อันนี้วิ่งอยู่แค่ 1,800 รอบนะวิ่งได้100เลยนะ เจ๋วเลยเจ๋วเลยนะคันนี้นะ ทีนี้เคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างนะครับเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างในการซ่อม พวกตระกูลพวกรถยุโรปนะครับ ผมแนะนำเลยนะวิ่ง เนี่ยไม่ใช่แค่5 โล 10 โลนะครับ ต้องวิ่งออก ไปไกลๆระยะทางยาวๆนะครับอย่างน้อยๆต้องมี ครึ่งชั่วโมงนะครับ มีครึ่งชั่วโมง วิ่งเพื่อให้มันรันนะฮะอิน ใน หัวฉีดนะครับ ก็ก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์หรือว่าสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะ ก็จะทำการหนึ่งเลยก็จะ ลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ เมื่อไม่ให้มัน เบลอนะให้มันจำว่าหัวฉีดนี้อยู่สูบ1สูบ2สูบ3สูบ4นะครับประมาณนั้นนะขั้นตอนก็จะเยอะหน่อยนะครับ ค่าแรงก็จะแพงนิดนึงนะสำหรับงานซ่อมฟอร์ดนะมันไม่ได้ ง่าย <laughs> มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดอย่างที่เราเห็นนะแต่ว่าก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับกับงาน ชิ้นนี้นะฮะ อันนี้ปัญหาเลยคือ FC เรา ไปทำมาโอ้โหไปไม่ทำมาไปเปลี่ยนมาแล้วนะ SCV valve นะยังอยู่เลยนะนี่ยังอยู่ นี่ SCV valve ยังอยู่เลยของใหม่นะเนี่ย ของใหม่นะ ที่ FC เบิกมานะยังอยู่นะครับ ประมาณนั้น นะแล้วก็เขาบอกว่าปั๊มติ๊กอยู่ด้านหลังเบาะนะเราก็ไม่ได้ยุ่งนะครับ มันคนละจุดกันเลยนะเงินที่ซื้อไปแทนที่จะเอามาลงตรงหัวฉีดก็ หนักไปอีก <laughs> เช็คก่อนซ่อมนะครับเช็คก่อนซ่อมนะฮะถ้าไม่ชัดเจนก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องสแกนนะครับเครื่อง สแกนเนี่ยก็จะบอกเราได้เลยนะ แล้วอ่านโค้ดให้แม่นยำนะครับ จบงานง่ายกว่านะครับ สำหรับงานฟอร์ดนั้นเรามีเครื่องมือพร้อมนะ ควบคุมโปรแกรมอะไรของเราพร้อม ครบสมบูรณ์นะครับ นะท่านใดนะที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะครับก็ช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับ วันนี้นะฮะกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ อย่าลืมนะครับ วิ่งรันไกลๆนะอย่างน้อยๆ ครึ่งชั่วโมงนะ เสร็จปุ๊บดับเครื่องยนต์สตาร์ทใหม่ วิ่งอีกนะครับ แล้วก็ส่งงาน FC รับตังค์นะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.